นี่ของพร จริงด้วย นี่ เอ๊ะ ตอนเลือกอันไหนดี ไอ้นี่บิชอปไง ไอ้ตัวบิชอป พี่บิชอปไง เขาเห็นว่าก็ดีมากเลยเนาะ เฮ้ย เขาทำได้อยู่ ต้องไปทางการโตควีนเนาะ โตควีนอยู่นี่ เคยเห็นอยู่ กับพี่ควีน เฮ้ย บิชอปน่ะ ต้องเอาใหม่ก่อน ต้องโตควีนไปทางนี้แหละค่ะ จริง ต้องไปถึงโตควีนน่ะ จริง กินแล้ว งับลง เออ มาก็ดีอยู่รู้อยู่แล้ว ต้องให้ เอาดีๆก่อน โตควีนน่ะ โตควีนไปอยู่ทางนี้ จริง กินแล้วงับ งับ เฮ้ย ม้าสีดำคนกินเนาะ ต้องเอาใหม่ ต้องไปทางไหนจะต้องกินตัวนี้แหละ เห็นไหม เออ ถูกต้อง กินอยู่นี่แหละ กิน บิชอป กิน โอเค เยี่ยม ขอโทษ ไม่เป็นไร เขาเห็นอยู่ เลือกอันไหนวะ ดูก่อน เออ ไปเลือกทางไหนดีอ่ะ เขากลัวไง ม้าประตูนี้แหละ เจ้าม้าเนาะ <gasps> เดี๋ยว นี่มันแย่มาก เออ เฮ้ยกินแล้ว ไม่รู้เรื่องเลย เออ กลัว หนูไม่ชอบควีนขาว โอเค <gasps> โอ้โอ ไปอยู่กับพี่ชบไง ไปอยู่กับม้าแหละ โอเค ดี เออ เฮ้ย ข้ากินลูกก้อนโดนหัวรอดทันที ไม่สามารถก็ใช้ได้นะ อุ๊ อ้าว เดี๋ยว ม้าทางไหนอะมันอยู่ตรงไหนเนี่ย ไปอยู่ตรงนี้เลยแหละ เขากลัว <gasps> หนีไป โอ้ย เอาเกือบตาย เขาตัวควีนก็วิ่งหนีอ่ะ กินก็กินได้อยู่ ก็ตัวควีนก็กินได้เนาะ เห็นไหมตัวพร เอ๋ เอาใหม่ ต้องใช้นี่ก่อน เฮ้ย เห็นไหมเนี่ย เอ๋ ลุกไปอยู่ตรงนี้นี่แหละ เอ๋ควีนเขาหัวเราะในเกิน เออ เย้ย เขาอาจจะไม่รอดก็ได้ ตัวพรอยู่นี่ พรอยู่นี่ <gasps> วิ่งหนีไปก่อน เฮ้ย ไอเชี่ย ม้าข้างอยู่ตรงนี้เนี่ย เออ รู้จักอยู่ งับ <gasps> อีวิ่งเอ้ย กลัว <gasps> เฮ้ย หนี เฮ้ย โอ้โห เขาวิ่งหนีอ่ะ เฮ้อเอ้ย ไปก่อน ไปก่อน กลัว เอ๊ะ นี่ ต้องไปทางนี้แหละ บิชอปไง อันนี้ข้างลุกๆแหม ไอ้ตำพรไง เอ๊ะ ที่มันถูกกินน่ะ เออ โอ้โห เอาไปกินทางไหนน่ะ มันเรื่องทางไหน หนูกลัว มันทำไมเป็นแบบนี้ โอเค เอามาเขากินเหรอ มันกูจะไม่รอดแน่ นี่เห็นไหม เอ๊ะ โตควีนน่ะ เขาไปอยู่ในทางใกล้ๆเนี่ย ลูกอยู่นี่ เออ ฮี เออ เอ๊ะ กินโตควีน เอ๊ะ ตกใจเบิร์ด โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย ทั้งกินสองรอบสามรอบแล้วไม่หนีไม่ทันน่ะ เอ๊ะ เขาไปอยู่ต้องรอดแน่ๆ ไปอยู่ทางไหนเนี่ย กลัว เอาใครขยับขยี้นะ ตรงลูกนี่แหละ เออ บิชอปนะ ไม่กิน โอ้โอ หนี นั่งทางไหนดีอะ เออ ม้าไปอยู่ตรงนี้แหละ เขากลัวหนีกันออกจากที่นี่ เอา เขามาถูกกินไง เขาเห็นอยู่ ไปตรงนี้แหละ อ้าย ล้มลุกคลานไปเลย ยอมแพ้ละเกิน ตายแล้ว โอ้โห ไปก่อนดีกว่า